Welcome to All Game Area ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ จะเอา Maloch มาตีป้อมนั่นเองนะครับ ในโหมดจัดอันดับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา Maloch ไปสู้กันนะครับผม เข้าเกมกันเลยครับ กดรับของเรียบร้อย ไปประจำตำแหน่งครับ เป็นสาย fighter แบบอึด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อายาเตะนั่นเองนะครับ เรารู้ศัตรูเราแล้วว่าศัตรูเรามีใครบ้างครับ แถวล่าง โอ้ย แม่เพื่อนเรานี่ alert บอกตลอดเวลาเลยฮะ แม่ แต่เข้าไม่ได้เลยเฮีย ดูดแล้วก็ฟันนะครับผม ดูดแล้วก็ฟัน ดูดแล้วก็ฟันอย่างเงี้ย โอเค ลองพลังกันอยู่ครับ ยังลองพลังกันอยู่ตอนนี้ ดูว่าใครอึดไม่อึดนั่นเอง ฟัน ฟันไม่โดนนี่ฟันมั่วเลยครับ ฟัน ฟัน ฟันเอาไปดูแล้วฟัน ดูแล้วฟัน จะรอดไหมเนี่ย ได้มาหนึ่งโอ้โห เทลเรา แน่นอนจริงๆครับ ชาร์จแบตเรียบร้อยครับ กลับมาสู้ต่อ ไอเมดครับ ไอเมดเราจะฟันครับ ฟัน ฟันเข้าไปครับ ฟัน โอ้โหเนี่ย Maloch เนี่ยอย่างเงี้ย อึดดีจริงๆเลย ฟันแล้วได้ดูดเลือดมาด้วย กดโดดเลยครับอันนี้ ได้โดดพอดี ulti มา โดดไปครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้ ulti มาพอดีเลย แหม่ ถ้าไม่ได้ ulti นี่ใส่เรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้ สมอยู่ในป่าแพ้พับขึ้นเรา โดดแล้วฟันเข้าไป โอ้โห ส้มก่อนส้มส้ม มาแล้ว มาแล้ว เกล็กเกล็ก โดด สตันไปแปดฟันครับ เทลมาแล้ว ฟันเลยครับผม เทลมาแล้ว เทลมาครับ โอ้โห เพื่อนอยู่นี่พลังจะมาโดนแล้ว สานี้มาจากไหนครับ เรียบร้อยเลยครับผม โดนทุบไปทีนี่มึนแล้วก็ ตายซะแล้ว ชาร์จแบตเลือดมาใหม่ครับ โดดใส่ไปเลย ฟันทั่วนึงไหม ได้ไหมเนี่ย ซานี่เหรอทำเป็นวิ่งเร็ว เทล ทันไหมฮะ ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เรามาเคลียร์ป้อมก่อนครับ เคลียร์เล่นแล้วเราก็โดด เลยพี่ครับผม พวกดันเข้ามาก่อนครับ พวกจะมาเก็บเทลเรานั่นเอง อ้าว พวกหนีไปแล้วครับ เราก็เข้าป้อมสิครับงี้ โอ้โห ฟันทีป้อมนี้ แทบพังเลยเยี่ยมไปเลยครับ อ้าว เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ ถอยไม่ได้แล้วครับ อันติมาพอดีครับ โดด ใส่เข้าไปครับ ฟันตัวเข้าไปครับ ฟันเข้าไปครับ เพื่อนมาพอดีครับ โอ้โห เอาเพื่อนมาพอดีครับ ฟันยับครับ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยไป4ครับ โอ้โห เพื่อนมาพอดีอ้าวเรามาเข้าป้อมกลางครับฟันป้อมกลางต่อ เก็บ HP ก่อนครับฟันเข้าไปครับฟันเข้าไปครับระหว่างนี้เราก็มอง แมปไปด้วยครับกลัวโดนครับแขกมันครับ แขกชอบดึงครับ โดดเข้าไปเลยครับ ฟันครับโดดแล้วฟันครับ Maloch ต้องโดดแล้วฟัน แต่จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหม จะรอดไหมไม่รอดดีครับแบบนี้โอ้โห ไปฮะเกิดใหม่มาแล้วครับเอาครับ ศัตรูเหมือนพลังกำลังมาแล้วตอนนี้ เหมือนของเขากำลังขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็โดดเข้าไปครับโอ้โหไม่โดนใครเลยครับ โดดมั่วซั่วไปเรื่อยครับ พวกเหมือนรู้ครับโดดไปปุ๊บนี่พวกหนีไปเลย เอาละฟันแล้วครับฟันแล้วฟันแล้ว มาแล้ว mage กำลังมา mage กับ carry กำลังมาช่วยเราครับยังไงต่อครับ ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม พวกเริ่มกลัวเริ่มถอยแล้ว กด sprint ครับวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวไม่ถอยครับเรียบร้อยสิครับผมโอ้โห กระโดดใส่ใกล้กับเข้าไปตรงกลางโอ้พวกโผล่มาจากไหนไม่รู้ครับอยู่ในป่าเพียบเลยครับ จะไปรอดได้ยังไงครับพวกส้มอยู่ในป่ารออยู่แล้วนะฮะ กระโดดอีกแล้ว บึ้ม ได้เป็นหนึ่งครับยังไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่โดดเข้าไปใส่เฉย ได้แล้วถอยครับได้แล้วถอย นั่นแหละอยู่ในป่านั่นเองครับ โดดแล้วฟันครับโดดแล้วฟันโดด หนีครับหนีทันไหมครับ หนีไม่ทันทำไฮยาเตะของเขาดีจริงไฮยาเตะ แต่เพื่อนมาแล้วเพื่อน ดูเพื่อนของเราครับ เพื่อนเราโอ้โหไง เพื่อนเรานี่สายบู๊เลยครับ mage เรา สายโหด mage เราสายโหดครับไม่ถอยครับ mage เราไม่ถอย ดู mage ให้ดีนะครับดู mage ให้ดี mage ไม่ถอยครับ mage สู้ครับ เทลก็สู้ครับ แต่เทลเป็นยังไงเทลไปแล้ว mage ไม่ถอยครับ ศัตรูก็ไม่ถอยครับ มั่นใจมากครับศัตรู 2-1 มาดู mage เราครับดู mage เราเก็บไปหนึ่ง mage เราเก็บไปอีกหนึ่งครับเก็บเรียบร้อยไป กำลังตีมังกรน้อยอยู่มีพวกเขามาแจม เราก็เลยกระโดดใส่ไปที่ฟันครับฟัน ฟันครับตอนนี้แหวนเราออกมาแล้ว โดดแล้ว ฟันครับโอ้โหโดดแล้วฟัน โดดแล้วฟันเข้าไปเลยครับ ฟันเข้าไปครับโดดแล้วฟันฟัน โอ้โหไม่น่ายากละ โอ้โห เอาละ เข้าตรงกลางกันแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เทลก็ ส้มตีบนแล้วครับ ดึงเกมไว้ที่ด้านบน เอาไงฮะ ถอยไหมล่ะ เอารวมใจกันถอยครับ ซุ่มอยู่ในป่าสันมาแล้วก็ โดดเข้าไปครับ แล้วเราก็ฟันครับเรียบร้อยได้ไปอีกหนึ่ง เพื่อนมายังครับเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเราก็มีพลังครับฟันเข้าไปอีกโอ้โห หมด จบแล้วมั้งเนี่ย ต้องจบแล้วต้องจบแล้ว แล้วก็มาถึงป้อมศัตรูครับแล้วหมุนมาหมดโดนนี่ครับโอ้โห จะไปเหลืออะไรละหมุนมาแบบนี้ เรียบร้อย Victory อีกแล้วครับ Victory ไปกับ Maloch นั่นเอง เยี่ยมไปเลยได้ดาวเพิ่มอีกหนึ่งครับ ยินดีกับ MVP ด้วยนะครับผมเพื่อนของเรานั่นเอง ตอนนี้ความชำนาญของเราก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับกับตัว Maloch ของเรานั่นเองนะครับผมอย่าลืมครับกดติดตามให้ด้วยแล้วฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับ